พาแม่ๆมาดูบรรยากาศที่คุ้นเคยอะ ห่างหายไปนาน โอ้โหเป็นเดือนเลยนะ เป็นเดือนนะสำหรับช่องผมนะช่องนี้อร่อยแน่ ห่างหายเป็นเดือนบรรยากาศแบบนี้ ฉะเชิงเทราพนมสารคาม สถานีทองหล่อนะครับ ปกติจะวิ่งผ่านอย่างเดียว สงสัย ข้างหน้ามาแต่นี้สงสัยต้องแวะทานกาแฟ เขาขายกาแฟสดด้วยนะ เป็นคาเฟ่ แล้วก็รอสอ มาถ่ายรูป FC บรรยากาศ หลังจบคอนเสิร์ต ก็รอถ่ายรูปนะ